รีวิวงาน T-REX 2024 ฉบับเต่าซ่ามหาประลัยเลยว่าวันนี้ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลย
บอก
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ไปเดินงานสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้ เต่าสวยๆเยอะแยะเต็มไปหมดเห็นแล้วละลานตา งานเขาก็จัดใหญ่ใหญ่เดินเพลินมาก มีสัตว์ exotic ให้ดูเยอะแยะมากมาย บางคนก็พาน้องๆมาเดินในงานด้วยเลย <laughs> น่ารักมาก อันนี้เต่าอันดราบ้านะตัวใหญ่ใหญ่แต่เต่าเขาดูสะอาดจังเลยอะสวัสดีน้องมิเกลได้เจอตัวจริงสักที อยู่กันที่บูธบอคอนซูมีคราบของคุณอาทิตย์คุณมิเกลเต็มไปหมด คือไอเดียเขาน่ารักมากเลยอยากทำบ้าง แต่เต่าเรามันลอกคราบไม่ได้ละสิ <laughs> อันนี้ซูคาต้าเผือกนะ น้องน่ารักแต่ว่าเห็นราคาแล้วก็จุกอยู่ เห็นตัวอะไรซ่อนตัวอยู่บนแผงหลอดไฟหรือเปล่า เฮ้ยนั่นมัน bearded dragon นั่นเอง <laughs> พลางตัวซะเนียนเชียวโอ้ยน่ารักเหมือนตัวที่บ้านเลยอ่ะพอเวลาอุ้มแล้วชอบทำหน้าทำตาใส่ทำหน้าแบบเบื่อโลกสุดๆ <laughs> เอาคืนอยู่ดีๆก็มีนกบินผ่านหัววืบวับวืบวับโอ้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไป
งานนี้คือมีอะไรให้ว้าวทุกๆ 5 นาที เอาแล้วใครปล่อยเต่าเรเดียต้ามาเดินเนี่ย เกิดมาไม่เคยได้จับวันนี้ขอสักทีเถอะอุ้ยฟินจริงๆ จะว่าไปเราก็แต่งตัวเหมือนผู้ใหญ่บ้านอยู่นะเนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่เขามีบูธที่เป็นเต่าไดมอนด์แบ็กโดยเฉพาะด้วยมีหลายลวดลายให้ได้ชม
มี
นี่แหละสัตว์เลี้ยงในอนาคตของเรา แต่ตอนนี้ยืนดูของเขาไปก่อนนะ
แต่
<laughs> มาตรงโซนจัดการแข่งขันเต่าวิ่ง เจอน้องสุคาต้าตัวหนึ่งคือน่ารักมากน้องชื่อปุยมุยก็ไม่รู้ไปกินอะไรมาแหละจะวิ่งให้ได้ทั่วงานเลย
ขนาด
โดนจับอยู่ก็ยังจะวิ่ง <laughs> นาทีนี้ไม่มีอะไรฉุดน้องปุยมุยอยู่แล้วทักทายเต่าทุกตัวที่เดินผ่านอย่างกับเป็นสสเฮ้ยว่าแต่เต่าดาวตัวนี้สวยจังเลยอะของก็คงจะเลี้ยงดีน่าดูนะเนี่ยวันนี้เขามีประกวดเต่าบกสวยงามด้วยเราก็ไปเดินส่องๆดูเต่าสวยๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยดูไปก็ยืนคิดไปว่าเต่าที่บ้านเรามีตัวไหนพอจะเอามาประกวดกับเขาได้บ้างเจอเลยปีหน้าจะเอาพี่บอดขัดกระดองสวยๆแล้วก็ส่งเข้าประกวดพี่บอดบอกให้ฉันอยู่บ้านเถอะ
ทัก เจ้า เรา เดี๋ยว
<laughs> มางานสัตว์เลี้ยง exotic ทั้งทีห้ามพลาดบูธนี้เลยมาสุริเฮ้ยเพิ่งได้มาเห็นว่าเขาทำอาหารให้สัตว์ทุกชนิดตั้งแต่มดตัวเล็กๆยันปลาโลมาก็ว่าได้
มา
<laughs> ส่วนเราก็เอาอาหารเต่ากลับบ้านพรีเซนเตอร์ก็กินโชว์เก่งเหลือเกินค่าตัวเท่าไหร่เนี่ยกินแซ่บขนาดนี้ต้องเอากลับบ้านแล้วป่ะปิดท้ายกันด้วยร้านนี้เลย Diamond Pet Shop ใครเป็นสายเต่าน้ำต้องชอบร้านนี้แน่ๆเลยเขามีเต่าน้ำให้ดูเยอะมากไดมอนด์แบ็กตัวจิ๋วๆน่ารักน่ารักและนี่เลยเต่าญี่ปุ่น morph ในฝันของผมเครยอนวันผมต้องมีตัวนี้ให้ได้รอบนี้ขอเอาไฮบิโนไปก่อน
สัก แต่ คือน้องก็น่ารักดี
เฮ้ยนี่มันเต่าสองหัวเหมือนไอ้ตุ้งตงเลยสวยอะอยากได้
สวย ใครไปงานนี้มาแล้วบ้างเม้นบอกกันหน่อยนะ
เต่าซ่ามหาประลัยสกรูด